สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราได้เจอ ของสวยๆของภาคใต้นะครับเขาบอกว่าภาคใต้เราเนี่ยครับมี ทั้งสิ่งที่สวยงามมากๆมายนะครับแต่รถคันนี้นะครับบอกกันเลยว่าเบอร์หนึ่งแน่นอนนะครับ review toyota altis นะครับ 1.6e ปี 2008 นะครับบอกเลยราคาแค่แสนนิดๆเท่านั้นนะครับใครกำเงินแสนนิดๆนะครับบอกเลยคันนี้ฟังให้จบนะครับเด็ดแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเจ้า toyota altis นะครับ 1.6e ปี 08 นะครับ เครื่องยนต์เดิมโรงงานไม่เคยติดแก๊สมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเลขไมล์แค่ 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็อีกอย่างรถคันนี้นะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะ และก็มี โอ้โหบอกเลยว่าบรรยายไม่หมดนะครับสวยเกินไปเชิญชมครับ นี่ ไฟหน้าครับใหม่กริบเลยนะครับใส่ปิ๊งนะครับผมนี่คันนี้นะครับมาด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะครับพร้อมไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ สีนี้เขาเรียกว่าสี bronze silver นะครับบอกกันเลยว่าสีนี้เป็นสีที่ดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับนี่ วันนี้นะครับเราเปลี่ยนมือกล้องใหม่นะครับเป็นน้องชายผมเองนะ เมียไม่มีนะครับผมเมียยังโสดยังโสดนะ คันนี้นะครับนี่ได้เป็นล้อขอบ16นิ้วนะครับรัดยางนะครับปี 2025 ใหม่ๆเลยนะครับนี่ กลิ่นใหม่ยังอยู่ครับสุดยอดเลยครับวันนี้นี่ครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวออกหูแล้วนะครับ คันนี้นะครับกันสาดมีให้ครับฟิล์มมีให้นะครับแต่ว่าใจพี่คงให้ใครไม่ได้แล้วนะครับเพราะพี่มีเมียแล้วนะจ๊ะโอ้โหหวานเจี๊ยบไปกันต่อเลยครับ มือจับโครเมียมครับผมนี่เชิญชมรอบๆคันเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยฮะ คันนี้นะครับได้เป็นตัว E นะครับดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ ผมบอกเลยท้ายของ Altis นี่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับคันนี้นะครับผมได้เป็นไฟท้าย LED นะครับนี่ ไฟเบรกสีส้มครับนี่ครับแล้วก็มีสเกิร์ตท้ายด้วยนะครับนี่นะครับโอ้โหคันนี้บอกเลยรถนี่คันนี้สุดจริงๆครับแล้วไม่อยากบอกนะคันนี้สีเต็มทั้งคันนะครับ ภายนอกว่าสุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปออสแจ็คกิ้งแกลสภายในเลยครับเชิญเลยฮะ นี่ นะครับ คันนี้นะครับผม มาด้วยนะครับ ภายในนะครับเบาะหนังสีเทาๆนะ คอนโซลแน่นๆนะครับผมแล้วก็ภายในนะครับมือกล้องส่องภายในนะครับ ภายในโคตรหล่อครับภายในแบบใหม่มากครับวันนี้ใหม่มาก นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับโอ้โหยังขนาดนี้นะครับ นี่ แล้วก็อย่างนะครับตามสไตล์ภูมิรถสวยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่ 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันต่อเลยจ้าไป สีสุดแน่นอนนะครับของดีๆนี้อยู่ที่ บ้านเรานะฮะ นี่ครับคันนี้นะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ VVTi นะครับเครื่องแห้งๆนะครับคานหน้าเดิมโรงงานครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะยังสวยขนาดนี้นะครับแก้มไม่มีขยับครับน็อตฝากระโปรงเดิมครับนี่ฝากระโปรงแท้เลยครับปั๊มตาโตโยต้าด้วยนะโอ้โหแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าฟัง ดูแต่ตายังไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเชิญฟังเสียงเครื่องเลยครับมานะฮะ วันนี้เราไปแบบเร็วๆนะฮะ โอ้โหเครื่องโคตรนิ่งอะครับนี่ เครื่องแบบนิ่งๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละครับรถไม่เคยติดแก๊สแล้วก็มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์130,000สุดจริงๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วไปฟังเสียงราคาเลยครับนี่ อ่ะเหมือนกล้องย้ายไปอยู่ตรงนู้นหน่อยครับแน่ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Altis 1.6e ปี 2008 รถมือเดียวป้ายแดงมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับและก็ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้นะครับภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 129,000 บาทย้ำ 129,000 บาทครับใครรีบคันนี้นะครับติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ Line TikTok YouTube Facebook หรือทาง ช่องทางต่างๆที่เรามีนะครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ และก็ภาคใต้นะครับส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับ ใครซื้อวันนี้ขออนุญาตนะพูดใต้หน่อยนะ พี่น้องภาคใต้วันนี้ส่งฟรีทุกจังหวัดจัดไป เอาเลยร้อยครับผม สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ